สวัสดีครับ พบกันทุกเช้านะครับกับ UTRADE Morning Call สรุปประเด็นที่เกิดขึ้นแล้วก็แนวโน้มการลงทุนในวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวดูตลาดต่างประเทศกันนิดหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ก็บรรยากาศของการลงทุนในตลาดต่างประเทศต้องถือว่าโอเคนะครับ ไม่ไม่ได้แย่อะไรก็ทั้งฝั่งของตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกานะครับ ปรับตัวขึ้นนะครับ ดาวโจนส์ ศูนย์จุดสองเจ็ด NASDAQ ศูนย์จุดเก้าสี่ แล้วก็ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ศูนย์จุดสี่แปด นะครับ เมื่อวานหุ้นบางตัวในฝั่งอเมริกาอย่างเช่นตัวเอ่อ Intel นะก็ขึ้นเยอะก็จะมีปัจจัยเฉพาะตัวของเขาด้วยนะครับนะก็เลยเป็นอาจจะเป็นอีกเหตุผลนึงที่ทำให้บรรยากาศของตลาดโดยรวมเนี่ยเอ่อมันมีปัจจัยที่ดี เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็จะเห็นว่าในฝั่งของเมื่อวานเนี่ยทางด้านของตัว Intel นะครับก็จะเห็นว่าจริงๆตลาดอเมริกาไม่ได้ขึ้นเยอะนะในฝั่งของทางด้านตัวเอ่อแต่ว่าจะเห็นว่าในฝั่งของทางด้าน Electronics Technology เนี่ยทางฝั่งของทางด้านตัวใน NVIDIA นะครับเอ่อ Micron นะครับ Intel ขึ้น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถ้าใครตามเมื่อวานก็จะเห็นข่าวว่าทางฝั่งของตัวเอ่อ NVIDIA ตัดสินใจที่จะเข้าลงทุนในตัว Intel นะครับนะซึ่งเราก็จะเห็นว่าก่อนหน้านี้อเมริกาเองเคยเข้าลงทุนนะรัฐบาลอเมริกาเข้าไปถือหุ้นใน Intel แล้วแล้วก็ NVIDIA เองก็เข้าไปลงทุนใน Intel ด้วยเพราะฉะนั้นก็แปลว่าในภาพตรงนี้เนี่ยเอ่อมันก็จะส่งผลให้ทางด้านของตัวประเด็นเกี่ยวกับเรื่องความการการมองว่าการลงทุนใน NVIDIA เพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยงของตัว geopolitical risk นะครับหรือว่าความเสี่ยงที่เอ๊ะพึ่งพาฐานการผลิตซึ่งแต่เดิมเนี่ยเขาส่งออเดอร์ผ่านสั่งซื้อสินค้าผ่านตัว ที เอส เอ็ม ซี คนเดียวที่ไต้หวันก็อาจจะมีความเสี่ยงเพราะฉะนั้นเอ๊ะต้องมาช่วยคนอื่นบ้างไหมนะครับหรือจริงๆแล้วอาจจะเป็นแค่อีเวนต์ทางด้านการเมืองช่วยธุรกิจนี้เพราะว่าต้องถือว่าธุรกิจผลิตชิปที่อยู่ในอเมริกาที่มันยังพอจะเหลืออยู่ก็คือ Intel นะดังนั้นก็ต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นทางด้านของตัว geopolitical risk หรือว่าจะเป็นตัว political agenda ก็ดีเนี่ยก็ทำให้เมื่อวานภาพของทางด้านกลุ่มชิปหลายๆตัวก็เลยมีการขยับขึ้นมานะครับทีนี้ไปดูในฝั่งของทางด้าน อะไรต่อนะครับนะ โอเคนะก็อื่นๆก็ไม่ได้ไปไหนเท่าไหร่นะครับแล้วก็ถ้ามาดูจะเห็นว่าในฝั่งของยุโรปเมื่อวานก็ปรับตัวขึ้นครับก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับ ดัค หนึ่งจุดสามห้า เอ่อฝรั่งเศส ศูนย์จุดแปดเจ็ด นะครับอิตาลี ศูนย์จุดแปดสี่ ยู เค บวก ศูนย์จุดสองหนึ่ง แล้วก็เช้าวันนี้ในฝั่งเอเชียมีญี่ปุ่นบวก ศูนย์จุดหกแปด ครับนอกนั้นส่วนใหญ่ก็จะปรับตัวมีแรงทางกำไรไม่ว่าจะเป็นเกาหลีใต้ไต้หวันฮ่องกงนะครับ จีนสิงคโปร์นะมาเลเซียแต่จะเห็นว่าหลายๆตลาดลบไม่เยอะนะลบแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง มีเกาหลีใต้ลบ ศูนย์จุดสี่เจ็ด นะครับแล้วก็ฟิลิปปินส์อินโดนีเซียก็บวก ศูนย์จุดสี่สอง กับ ศูนย์จุดสองสาม นะเพราะฉะนั้นบรรยากาศของบ้านเราเองเดี๋ยววันนี้ก็ต้องมาตามดูกันแต่ว่าน้ำมันดิบเมื่อคืนเมื่อวานลงครับก็เหลือ หกสิบสาม ต้นๆนะครับแล้วก็ทองคำนะลงจากประมาณโซน สามพันหกร้อย ไปปลายๆเนี่ยมาอยู่ที่ สามพันหกร้อยสี่สิบ กลางๆก็อันนี้ก็ตามที่เราคุยนะว่าปกติแล้วเราจะเห็นทองคำขึ้นก่อนการประชุมเฟดนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ต่อให้การประชุมเฟดมันออกมาดีแต่เราก็จะพบว่า ตัวของทางด้านการลงของทองคำหรือการพักฐานของทองคำในจังหวะที่เป็น sell on fact take profit ในจังหวะที่เฟดลดดอกเบี้ยแล้วเนี่ยบางครั้งมันก็กินเวลาประมาณห้าวันสิบวันนะ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์เพราะฉะนั้นก็ตรงนี้ก็เลยจะจะเห็นว่าทองคำก็เลยอาจจะมีการลงแรงนิดหนึ่งในระยะสั้นนะครับก็ตรงนี้ใครสนใจก็ลองไปดูเราเห็นอยู่แล้วว่ามันมักจะพักฐานประมาณทั้งสองสัปดาห์ก็ก็ประมาณทั้งสองสัปดาห์ก็ลองไปหาจังหวะในการที่จะหาจุดซื้อเอานะครับ ส่วนตัวของทางด้านเมื่อวานต่างชาติขายหุ้นไทย สามพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านบาทนะครับ เราคุยกันไว้ในหุ้นไทยว่า ตัวของหุ้นไทยเองเนี่ยอยู่ในจุดที่เรียกว่าเข้าด้ายเข้าเข็มนะครับคือเราก็เห็นว่าการขึ้นของ SET Index ในรอบนี้ที่เป็นการขึ้นแบบเรียกว่าเริ่มเป็นการประคองนะจะเห็นว่าลักษณะแบบนี้เป็นการประคองซึ่งก็บอกว่ามันก็เป็นการขึ้นที่อาจจะไม่ได้แข็งแกร่งเท่ารอบแรกๆหรือไม่ได้เสถียรเท่านะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยมันก็มีอัพไซด์ได้นะครับเพียงแต่ว่าจุดที่เราต้องมาดูนั่นคือว่าเอ๊ะปกติแล้วเนี่ย มันก็ต้องมาเฝ้าระวังว่ามันจะมีแนวอะไรบ้างที่เป็นแนวปะทะที่อาจจะทำให้หุ้นเนี่ยมีความเสี่ยงก็จะมีแนวแรกก็คือ หนึ่งพันสามร้อยสี่ จุดซึ่งตอนแรกก็เหมือนผ่านไปได้นะครับแต่ทีเนี้ยเราก็เห็นว่ามันไปถึงประมาณหนึ่งสามหนึ่งสี่เดี๋ยวนะเรามาดูกันในภาพนี้ด้วย เดี๋ยวเราลองมาตีกันในหลายๆแนวนะว่ามันมีตรงไหนยังไงบ้างก็จะเห็นปกติแล้วเนี่ย เวลาที่เอ่อบางทีมันขึ้นเนี่ย นะครับอ่า นะ บางคนก็จะมองว่าบางทีเวลามันขึ้นเนี่ย ก็อาจจะมีไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะแต่ปกติแล้วตัวของแต่ด้านหนึ่งกับห้าบางทีมันจะอยู่ในแนวระนาบ ความ slope เดียวกันนะแต่บางครั้งไอ้ตัวของทางด้านสามมันอาจจะทะลุเอ่อตัวของทางด้านไอ้กรอบนี้ขึ้นไปก็ได้นะซึ่งเพราะฉะนั้นถ้ามองอย่างนี้ก็คือแปลว่าจริงๆมันก็ยังอาจจะพอมีลุ้นอยู่นิดหน่อยนะครับอาจจะได้ถึงหนึ่งสามสามห้าบวกลบอะไรอย่างนั้นแล้วก็ถ้าเราไปดู อีกตัวหนึ่งนะเราก็จะอีกแนวหนึ่งก็คือแนวของทางด้านอะไรครับ ตัวทางด้านฟิโบนัชชีนะซึ่งก็ยังมีมีระยะอยู่ นะก็เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อต้องบอกว่าถ้าเรามามองก็จะเห็นว่าภาพของตลาดเนี่ย โอเคมันอาจจะมี upside แต่มันก็จะเป็นการมี upside ในช่วงที่ต้องระวังว่าแถวแถวโซน หนึ่งพัน สามร้อยสี่ ตัวนี้ขึ้นไปเนี่ยจนกระทั่งถึง หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า นะครับเออมันจะเป็นจุดที่เรียกว่ามีโอกาสที่จะเรียกว่าไง โดนได้ทุกแนวนะหรือว่าจริงๆตรงนี้ก็จะมี high หนึ่ง หนึ่ง สองอ่ะหนึ่งนี่คือพันสามนะครับแล้วก็เพราะก็ต้องบอกว่าในโซนตั้งแต่แถวนี้ขึ้นไปเนี่ยนะครับเออหรือจะไปตี channel ตรงนั้นตรงนี้ก็ต้องบอกว่าหนึ่งสามศูนย์สี่ถึงหนึ่งสามสามห้าตรงโซนนี้เป็นโซนที่เรียกว่าเป็นโซนเฝ้าระวังที่ต้องระวังการอ่อนกำลังนะซึ่งสุดท้ายแล้วเมื่อวานนี้ก็กลายเป็นว่ามันมันดูไม่สวยนิดหนึ่งนะเพราะว่าปกติแล้วเวลาเราพักเนี่ยเราก็มักจะเห็นการพักที่ ที่ทำไมครับ เราจะเห็นว่าทุกวันที่มันอาจจะมีการเปิดมีเปิดมีปิดเนี่ยแต่มันจะไม่ถอยลงมาต่ำกว่าราคาเปิดของวันก่อนหน้านะครับแต่เมื่อวานจะเห็นว่าโอเคเราเห็นเลยว่ามันถอยเนี่ยไม่ได้ถอยมาหลุดวันนี้วันเดียวนะถอยหลุดมาถึงเท่าไหร่อ่ะ โอ้เดินหน้าย้อนหลังไปเกือบสามวันเลยนะนะซึ่งปกติให้ดีก็คือไม่ควรจะถอยถึง ราคาปิดของวันที่สามนะซึ่งจะเห็นว่าราคาปิดวันที่สามนี่อยู่ประมาณแถวเท่าไหร่ หนึ่งพันสามร้อย นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เมื่อวานหย่อนลงมาต่ำกว่า หนึ่งพันสามร้อย เนี่ยถึงแม้จะยืนอยู่ในเส้นค่าเฉลี่ยถึงแม้จะยังสูงกว่าไฮแถว หนึ่งพัน สองร้อยแปดสิบห้า ตรงนี้มันก็เป็นจุดที่ทำให้เราต้องระวังแล้วว่าอย่างน้อยที่สุดสัญญาณของการเทคเมื่อวานเนี่ยมันบ่งชี้ว่ามีโอกาสที่ตลาดเองจะมี volatility ที่มันสูงมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นในภาพตัวนี้ก็อาจจะต้องเริ่มระมัดระวังนิดนึงว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้ว่าสัญญาณของการเริ่มแบ่งขายทำกำไรเนี่ยเริ่มมาแล้วนะครับแล้วก็อาจจะต้องระวังว่าเออมันต่อให้มันจะเขย่งต่อขึ้นไปได้เนี่ยแต่ว่าความผันผวนมีโอกาสจะสูงขึ้นการขายทำกำไรมีโอกาสที่มันจะสลับกลุ่มสลับไปอย่างอื่นๆเนี่ยซึ่งอาจจะมากระทบได้นะนี่ก็ต้องบอกว่าภาพตรงนี้ก็เลยทำให้ต้องต้องเพิ่มความระมัดระวังกับ บรรยากาศของการลงทุนหรือการเก็งกำไรระยะสั้นมากขึ้นนะครับก็อย่างเมื่อวานเราคุยกันไว้ว่า หนึ่งสาม หนึ่งพันสามร้อย กับ หนึ่งสองแปดห้า จะเป็นสองระดับต่ำ หนึ่งพันสามร้อย จะเป็นจุดที่ต้องเริ่มระวังแล้วตอนนี้เราก็ต้องเห็นแล้วว่าเฮ้ยเมื่อวานต่ำมาแล้วอันที่สองคือต่ำหนึ่งสองแปดห้าซึ่งไม่รู้จะเป็นวันไหนนะครับนะถ้าเกิดสมมติว่ายังโชคดีนะตีกลับขึ้นไปแล้วเออตั้งหลักได้ก็อาจจะโอเคแต่เราจะเห็นว่าลักษณะแบบนี้ครับวันนี้การฟื้นกลับขึ้นไปเนี่ย นะ ต้องไปดูว่า หนึ่งพันสามร้อยเจ็ด จุดนี้จะผ่านหรือเปล่านะซึ่งอาจจะไม่ผ่านก็ได้นะนะหรือ หนึ่งพันสามร้อยสี่ จุดด้วยซ้ำนะนั่นก็แปลว่าวันนี้ถ้าดีดขึ้นไปนะครับ หนึ่งพันสามร้อยสี่ ถึง หนึ่งพันสามร้อยเจ็ด จุดเนี่ยก็อาจจะเป็นจุดที่เรียกว่าเออไปไปดูนิดหนึ่งนะว่าตรงนั้น นะครับนะ เพราะว่าจะเป็นจุดที่เราเห็นการเปิดแก็บทิ้งลงมาเห็นไหมครับนะหนึ่งสามศูนย์หกแถวๆนี้นะครับนั่นก็แปลว่าวันนี้ลุ้นนิดนึงครับว่าการดีดกลับนะถ้าให้ดี ควรจะต้อง กลับมาเกินหนึ่งสามศูนย์หกขึ้นไม่ได้ก็จะเริ่มก็จะอาจจะทำให้บรรยากาศคลี่คลายลงหรือว่าเรียกว่าต่อเวลาการเล่นทดเวลาบาดเจ็บนะแต่ต้องบอกว่าอย่าลืมนะครับนี่นี่คือถ้าเป็นฟุตบอลเนี่ยก็คือเรากำลังเข้าสู่ช่วงนาทีที่แปดสิบห้านะนาทีที่แปดสิบไปแล้วนะก็แปลว่าเราไม่รู้นะนกหวีดจะเป่าเมื่อไหร่แต่เราก็จะรู้ว่ามันใกล้ๆเก้าสิบนาทีแล้วนะครับทดเจ็บทดอะไรไปเนี่ยก็อยู่ที่ว่าเออถ้ามันเกินหนึ่งสามศูนย์หกอาจจะมีทดเวลาบาดเจ็บให้เราเยอะนิดนึงแต่ว่าถ้าไม่ได้เกินตรงนี้ก็ต้องระวังนิดนึงว่าเฮ้ยอาจจะเจอกรรมการเป่าจบเกมได้ตลอดนะครับนะก็ระวังตรงนี้นิดนึงนะครับ เอ๊ะวันนี้มีปัญหาอีกแล้วนะ คือถ้าระบบผมขึ้นมาหน้าจอที่ผมเห็นตอนนี้ก็คือว่าเกิดปัญหาในการ stream ไปยัง Facebook นะครับเอ่อทั้งในตัวของทางด้านซึ่งซึ่งเกิดขึ้นทั้งในทั้งในตัวของทางด้านเพจของผมเองทั้งในตัวของทางด้านเพจของบริษัทก็คือ ยู บี เค Thailand นะครับแต่ว่าช่องทางการ stream ไปยังตัวของทางด้านเอ่อ UTrade ที่เป็นตัว YouTube เนี่ยไม่มีปัญหานะครับนะ ก็ต้องบอกว่าตรงนี้ท่านไหนที่ติดตามนะครับนะก็ต้องขออภัยด้วยว่าเออไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันจริงๆเพราะว่านี่เป็นวันที่สองแล้วนะที่เจอปัญหานะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตไป ไปหา เพิ่มเติมว่าจริงๆแล้วมันมันมีปัญหาอะไรทำไมมันถึงมีปัญหาเรื่องการ stream ไปยังตัวเอ่อ Facebook นะครับแต่ว่าใน YouTube ไม่มีปัญหานะก็วันนี้ที่เห็นตัวคนอยู่อันนี้ก็น่าจะอยู่กันใน YouTube เป็นหลักนะครับก็ โอเคทีนี้ คุยกันต่อนิดนึงว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับก็ต้องบอกว่าภาพที่เราเคยถ้ามาดูต้องบอกว่าภาพของทางด้าน SET Index เนี่ยมันจะมีลักษณะที่อาจจะไปคล้ายช่วงปี สองพันหนึ่ง สองพันสอง ได้ สองพันหนึ่ง สองพันสอง ก็คือช่วงที่ดอกเบี้ยอเมริกากับบ้านเราเนี่ยสูงมากๆคล้ายๆกับสถานการณ์ณตอนนี้นะครับซึ่งผลของการที่ ส่วนต่างดอกเบี้ยอเมริกากับไทยลดลงก็คือ จะทำให้เงินเนี่ยไหลกลับเข้ามาอย่างบ้านเรามากขึ้นคือเงินบาทเนี่ยจะโน้มเอียงไปในทางของการแข็งค่านะครับนะแล้วแต่ว่า จะยังไม่ได้เร็วมากถ้ามันจะเร็วคือมันจะเป็นการเร็วแบบที่เรียกว่าช่วงที่ดอกเบี้ยนโยบายไทยกลับไปแซงอเมริกาซึ่งคงยังไม่เกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะครับแต่น้อยสุดเนี่ยด้วยด้วยส่วนต่างดอกเบี้ยที่จะทยอยลงจะทำให้เงินบาทเนี่ยโน้มเอียงไปในทางการแข็งค่าเพราะฉะนั้นภาพระยะกลางเงินบาทจะแข็งธีมการลงทุนเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันก็จะท้าทายมากขึ้นสำหรับหุ้นในกลุ่มส่งออกนะครับเพราะโดยเฉพาะส่งออกเนี่ยก็จะมาเผชิญกับสถานการณ์ที่ทำไมครับผลกระทบจากเรื่องของตัว tariff ที่อาจจะทำให้ตัวเลขการส่งออกสิงหาชะลอและขณะเดียวกันเนี่ยไม่ใช่แค่สิงหาเดือนอื่นๆถัดจากนี้เนี่ยก็อาจจะชะลอตัวลงตามการเร่งส่งออกไปในช่วงก่อนหน้าด้วยดังนั้นก็ในช่วงสั้นครับภาพของ SET Index มันก็เลยมีความท้าทายทั้งจากเรื่องตัวเลขส่งออกเรื่องของตัวผลประกอบการไตรมาสสามและรวมไปถึงในเรื่องของตัวการที่ตลาดเองก็มีแนวโน้มที่อาจจะขายทำกำไรเพราะว่าในหลายๆตัวหลายๆกลุ่มก็ต้องถือว่าเฮ้ยรับปัจจัยบวกพอสมควรแล้วรับรู้ข่าวบวกพอสมควรแล้วจากนี้ไปเนี่ยหลายคนก็อยู่ในจุดที่เรียกว่าเออรอสัญญาณขายนะครับก็เลยทำให้ในภาพตรงนี้ในมุมมองของบรรยากาศการเก็งกำไรในช่วงสั้นเนี่ยมันมีโอกาสที่มันจะชะลอตัวลงดังนั้นก็เพิ่มความระมัดระวังมากขึ้นนิดหนึ่งนะครับ โอเคนะมาดูกันต่อก็ จะเห็นอะไรต่อนะก็ถ้ามาดูแล้ววันนี้เลือกอะไรนะก็ต้องบอกว่าตัวแรกอาจจะมาดูที่พักเงินก็จะเป็นปตทนะครับตัวปตทเองเอ่อจะเห็นว่ารอบนี้ เอ่ออาจจะน่าสนใจที่ว่ารอบนี้เราจะเห็นว่าหุ้นหลายตัวเนี่ย มันเป็นลักษณะของการเบรกที่แรงเนี่ยคือการ break downtrend ขึ้นมาในหลายๆตัวนะครับอย่างเช่นอะไรครับเอ่อดุสิตธานี นะก็อย่างว่าดุสิตธานีเองก็จะมีจังหวะของการที่เรียกว่าทำไมครับ break downtrend ขึ้นมานะถ้าไปดูเนี่ยไกลเลยนะเห็นไหม นะไกลเลยนะแต่ว่าจะเห็นว่าพอมัน break downtrend ปุ๊บเนี่ยโอ้มันก็ มันก็มีการขึ้นที่เรียกว่า powerful ในระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับเอ่อนอกจากตัวนี้แล้วมีอะไรอีกนะเราก็เห็นว่าอย่าง ตัวของ เยอะอะตอนนี้ต้องบอกว่าเยอะหลายตัวนะที่ที่นับไม่ค่อยถูกนะครับหรืออย่างถ้าเป็นหุ้น อะไรอะ อินเตอร์ฟาร์มา นะ ก็จะเห็นอินเตอร์ฟาร์มาจริงๆก็โอ้โห สองสาม ปีที่ผ่านมาก็ ลงแบบ นะอ่อนอกอ่อนใจแต่จะเห็นว่าพอมันสามารถทำไมครับ พอมัน break weeks เนี่ยนะหลายต้องบอกว่าหลายเดือนนะต้องสองปีได้ใช่ไหม นี่คือปีสองพันเท่าไหร่สองพันหนึ่งไหม ไฮเดิมอยู่สองพันยี่สิบเอ็ดนะก็แปลว่านี่คือสามปีเลยนะนี่คือ November เอ้ยไม่ใช่นี่คือเดือนสี่ April ยี่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า สี่ปีนะจะเห็นว่าขาลงสี่ปีนะแต่พอมันจบขาลงสี่ปีเริ่มเบรกตรงนี้เนี่ยเออราคามันก็สามารถที่จะไปได้แต่จริงๆไม่ใช่แค่เทคนิคนะคือถ้าไปดูในเชิงปัจจัยพื้นฐานก็จะเห็นว่าสองปีที่ผ่านมานี่เขาลงทุนอะไรไปเยอะมากทำโรงงโรงงานไปซื้อโรงพยาบาลนะผลประกอบการก็เลยชะลอหรือว่าเจอช่วงไม่ดีไปแต่ว่าปีนี้เขาเริ่มหยุดการลงทุนมันเริ่มจบแล้วเริ่มไม่ต้องลงทุนก็เลยพอไม่พอหยุดลงทุนไม่ได้มีอะไรลงทุนเพิ่มเนี่ยผลประกอบการก็ค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมานะครับแล้วก็มีกำไรก็น่าจะดีมาสองไตรมาสแล้วแล้วก็น่าจะดีต่อในช่วงครึ่งปีหลังก็เลยทำให้ราคาหุ้นก็เลยเริ่มฟื้นขึ้นมาซึ่งเพิ่นว่าเข้าใจว่าน่าจะมีไปออกผู้บริหารน่าจะมีการไปออกรายการของพี่เนานะครับคุณนวรัตน์ที่ Money Chat ในช่วงวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ที่ผ่านมาด้วยเนี่ยก็เลยทำให้คนมาเห็นตรงนี้ก็เลยอาจจะเรียกว่าไงครับเห็นเห็นมากขึ้นนะบางทีก็ลืมชื่อหุ้นกันไปแล้วนะบางตัวเข้าตลาดมานานๆแต่พอคนไปเห็นปุ๊บมันก็เลยเกิดกระบวนการจุดพลุขึ้นมานะครับเพราะเราก็จะเห็นว่าเออก็เลยทำให้ราคาหุ้นก็เลยมีการฟื้นดีขึ้นมาเพราะว่า อันนี้คือวันศุกร์ใช่ไหมสิบสองอันนี้คือวันจันทร์เห็นไหมวันจันทร์ปุ๊บโป้งเลยนะ นะอังคารขายบ้างพุธนะพฤหัสเมื่อวานยิงต่อเพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าในภาพตัวนี้ครับหุ้นหลายๆตัวที่เรียกว่าพักมานานๆเนี่ยก็อาจจะเริ่มมาอยู่ในจุดที่ที่นั่นซึ่งไม่ที่คุยไปเพราะว่าถ้าไปดูแล้วเนี่ยปตท.ก็เป็นตัวหนึ่งที่ที่พักมานานเหมือนกัน เห็นไหมโอ้ก็พักมาแบบที่เรียกว่า เออแต่ทีนี้เราก็เห็นพักปตท.พักแล้วเนี่ยเฮ้ยมันเบรกมาในระดับหนึ่งแล้วนะแล้วเบรกมาก็ pull back นะครับเบรกมาแล้ว เอ่อ pull back นะแล้วก็อาจจะเริ่มค่อยๆตั้งหลักซึ่งต้องบอกว่า upside ที่ตลาดทำอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่จริงๆแล้วปตท.เองเนี่ยถ้าเรามองในมิติของการที่ปันผลปีนี้กลายเป็นว่าเราจะเห็นว่าช่วงที่ผ่านมาจ่ายประมาณแปดสิบตังค์นะครับปีนี้ผลปีนี้จ่ายเก้าสิบตังค์นะครับแล้วก็เอ่อตัวทางด้านแนวโน้มของการเป็นหุ้นขนาดใหญ่ที่เออน่าจะเริ่มตั้งหลักได้และสำคัญก็คือเป็นกลุ่มพลังงานซึ่งมักจะได้ผลดีเวลาที่บาทแข็งเนี่ยนะครับเพราะการลงทุนต่างๆอะไรก็มักจะไม่ได้ไม่ได้เยอะเนี่ยก็เลยทำให้ราคาหุ้นเองก็อาจจะมีโอกาสที่มันจะแกว่งขึ้นได้แต่ก็ต้องบอกว่าด้วยความที่มันเป็นหุ้นใหญ่นะครับแกว่งขึ้นก็อาจจะไม่ได้ไปไกลมากก็เอาสักประมาณเท่าไหร่สามสิบห้า สามสิบหกบาทนะก็แปลว่าตัวนี้ก็อาจจะได้ลุ้นสักสองบาทถึงสามบาทเนี่ยจากระดับปัจจุบันแล้วก็ stop loss อยู่ที่สามสิบเอ็ดบาทห้าสิบนะครับตัวที่สองก็จะเห็นว่าก็เป็น เค ที ซี นะเมื่อวานเราคุยกันว่าในกลุ่มกลุ่ม finance เนี่ยเราระวัง ตัวของทางด้าน finance ที่ขึ้นมาเยอะๆอย่างเช่นสวัสดิ์ กับอะไร กับตัวของทางด้านเอ่อ กับตัวของทางด้านอืมติดล้อที่ขึ้นมาเยอะ เพราะว่ามันรับข่าวดีไปพอสมควรแล้ว เราก็จะเห็นว่าการขึ้นมาก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับ อย่างเช่น สวัสด์ขึ้นมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ติดล้อเนี่ย ถ้าเราดูราคาตรงนี้ก็ร้อยแต่จริงๆแล้วต้องมองราคาว่าก่อนที่มันจะพักการซื้อขายก็อยู่แถวๆ สิบสาม สิบสี่ บาทนะดังนั้นก็แปลว่าจริงๆแล้ว สิบสาม บาทขึ้นไป เอ่อ ยี่สิบ บาทก็ประมาณเท่าไหร่อ่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะ นะครับ ก็จะเห็นว่าในภาพแบบนี้เออมันขึ้นมาค่อนข้างจะเยอะ ก็เลยทำให้ระยะสั้นเนี่ยความเสี่ยงต่อกันที่จะมีแรงขายทางอะไรก็จะมา หรืออย่างถ้าเราไปดูก็จะเห็นว่า เอ๊ะ เออการถอยลงมาเนี่ย เออเราจะเห็นแล้วว่า เอ้ย สัญญาณต่างๆเริ่มมุดและนะ เอ็ม เอ ซี ดี เริ่มกลับมาติดลบนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็เลยทำให้อาจจะต้องระวังนิดนึงว่า เออ ต่อให้บางคนจะมองว่ามันดีมากๆ แต่ว่าการดีของเขาเนี่ย เขาขึ้นมาจนกระทั่งถึงระดับที่เป็น next line ตรงแถวๆนี้เลยเห็นไหม นะก็คือ next line ที่สัก สามสิบ สามสิบ สามสิบเอ็ด บาท มันก็แปลว่า โอ้โห มันดีกว่าที่คนคิดนะ ตอนแรกคิดว่า next line นี่อาจจะไม่ผ่าน ยี่สิบห้า ใช่ ปรากฏว่าผ่านขึ้นมาได้ แต่พอมาเจอ next line เนี่ยมันก็เหมือนกับเจอประการใหญ่นะ ดังนั้นก็แปลว่าต่อให้เป็นขาขึ้น แต่โอกาสที่จะโดนเทคจากตรงแถวนี้กลับลงไป ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า มี มันก็แปลว่าตรงนี้ก็อาจจะเป็นหน้าสำหรับคนที่ถนัด short และบริหารความเสี่ยงได้ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ในกรอบของ สามสิบ ถึง ยี่สิบห้า เนี่ยแถวแถวใกล้ สามสิบ สามสิบเอ็ด เนี่ยเป็นจุดที่หน้า short หรือหน้าเล่นทางลงน่าจะได้เปรียบนะครับ ก็ทีนี้ เค ที ซี เนี่ยก็อยู่ใน Finance แต่ว่า เค ที ซี มันอิงกำลังซื้อหรืออิงการที่คนอาจจะได้ผลดีจากตัวดอกเบี้ยอเมริกาที่ลดลงนะครับ ที่หนุนตัวเศรษฐกิจและกำลังซื้อเนี่ยมากกว่าที่จะได้จากผลดีของตัวต้นทุนของดอกเบี้ยที่มันลดลง ดังนั้นก็เป็นตัวหนึ่งที่อาจจะมามองได้นะครับ เราก็เห็นว่าในภาพของ วีค เนี่ย เค ที ซี เริ่มเริ่มปิดเหนือ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ดห้า นะครับ แล้วก็ภาพตรงนี้เนี่ยเราก็เห็นว่าการขึ้นไปเนี่ยก็อาจจะมีแนวระดับหนึ่งนะ คือโอเคแนวต้านใหญ่ๆมันอาจจะสูง คือจะเห็นว่าตัวนี้ก็จะมีแนวแถวๆนี้คือที่อะไร ยี่สิบเก้าบาทสามสิบ เนี่ย ซึ่งผ่านได้เนี่ย มันก็จะมีกรอบการเล่นที่แถวประมาณยกขึ้นไปได้ถึงประมาณเท่าไหร่ครับ อันที่หนึ่งก็คือมีมี มีแกลบนะดูก่อน อ่ะ ตรงนี้มีแกลบ ใช่ไหม สามสิบสี่ สามสิบห้า ก็แปลว่าตรงนี้ครับ เอ่อ การเล่นเนี่ยก็จะเป็นในกรอบที่เรียกว่า ยี่สิบเก้าบาท สามสิบ บาทเนี่ย ไปถึงประมาณ สามสิบสี่ สามสิบห้า เนี่ย ในแถวแถวโซนเนี่ย ในหน้าซื้อก็ยังเป็นหน้าที่ได้เปรียบนะครับ แล้วก็ยังมีแกลบในระดับหนึ่งก็อาจจะลองมองตัวทางด้าน เอ่อ เค ที ซี นะครับ เอ่อ แล้วก็อีกสองตัวนะ นะก็เป็น บี ซี เอช หรือจะ บี ดับเบิลยู เอส ก็ได้นะ แล้วแต่นะก็จะเห็นว่าเริ่มเห็นการยืนเหมือนกัน แล้วก็ตัวของทางด้านพวก เอ่อ บี ซี เอช เองก็อยู่ในโซนต่ำนะ หรือพยายามที่จะพักฐานแล้วก็ยัง เอ่อ รอจังหวะอยู่นะครับนะ ก็ต้องบอกว่าตรงนี้ทั้ง บี ดี เอ็ม เอส ทั้ง บี ซี เอช ก็จะเป็นภาพที่แกว่งไซด์เวย์ลงมา แล้วก็รอจังหวะของการเบรกอยู่นะ ก็ ไม่รู้ว่าจะเบรกเมื่อไหร่นะแต่อย่างน้อยสุดตัวนี้ก็คือข้อดีคือต้องบอกว่าถ้ามันไม่ไปเราก็จะคัดไม่ลึกนะดังนั้นก็อาจจะลองมองตัวนี้นะครับหรือว่าถ้าใครชอบตัวเล็กอาจจะไปดู พี อาร์ ไนน์ นะ พี อาร์ ไนน์ เมื่อวานก็ต้องถือว่ายังดีนะครับเพราะว่าเริ่มมาแล้วก็มีเทคบ้างแต่ก็ยังถือว่ายังยืนได้ดีดังนั้นก็ถ้าไม่หลุด ยี่สิบสาม บาทลงไปเนี่ยภาพตรงนี้น่าจะยังได้ลุ้นการฟื้นตัวต่อก็มองแนวต้านแถวประมาณ ยี่สิบสี่ แถวประมาณ ยี่สิบห้า บาทนะก็ตัวนี้ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า ก็จะเป็นกรอบในการเล่นตัว พี อาร์ ไนน์ นะครับก็ประมาณเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับโดยรวมๆก็คืออาจจะต้องระมัดระวังหรือมองหุ้นในเชิงของการที่จะเป็น gap trading หรือเป็นลักษณะของการเทรดใน range จะพยายามหาตัวที่อยู่ใน risk reward โอเคแล้วก็อยู่ในระดับที่มันเป็น lower range ที่มันน่าจะพอหวังการปรับขึ้นได้นะครับแล้วก็เป็นหุ้นสไตล์ที่อาจจะเป็นที่ที่มันพักเงินได้ในระดับหนึ่งนะครับโอเคตอนนี้ตลาดช่วงเช้ายังไม่เปิดแต่ว่าฟิลิปปินส์อินโดนีเซียก็ยังบวกอยู่นะครับก็ต้องมาดูว่าวันนี้เราจะได้อานิสงส์บรรยากาศบวกในเชิงนี้หรือเปล่าแล้วก็บรรยากาศตลาดเอเชียโดยรวมก็คือลบแต่ว่าลบนิดๆลบไม่ได้เยอะนะครับนะก็ต้องบอกว่าภาพตัวนี้ upside หรือการฟื้นตัวระยะสั้นมีโอกาสนะแต่ว่าก็ต้องเผื่อใจไว้ด้วยว่าถ้าต่ำถึง สองแปดห้า อาจจะต้องยอมจบเกมนะแล้วก็พักสักรอบหนึ่งก่อนนะครับโอเคครับพบกันใหม่กับ UTRADE Morning Call ได้ทุกเช้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ